ดีนะมาตอนสว่าง
ครับ ขอบพระคุณมากครับที่มาช่วงกลางวัน
ถ้าไปยืนอยู่กลางคืนค่ำมืดนี่หลายคนอาจจะตกใจได้นะฮะที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นเจ้าหน้าที่จากภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาก็แต่งกายในชุดผีสีดำครับเพื่อเรียกความสนใจและเชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมกันบริจาคโลหิตภายในห้างสรรพสินค้าในจังหวัดนครราชสีมา หลังจากที่ปริมาณโลหิตสำรองขาดแคลนครับ โดยทางด้านนางสาวสิริลักษณ์เพียขุนทศหัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่า สถานการณ์โลหิตในพื้นที่ครับของภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 ก็คือนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์และสุรินทร์ตอนนี้ยังคงขาดแคลนโลหิตทุกกรุ๊ปเลยนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาการใช้โลหิตมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ขณะที่การจัดหาโลหิตก็ยังไม่เพียงพอ ประกอบกับช่วงนี้สถานศึกษาก็ยังอยู่ในระหว่างปิดภาคเรียนส่งผลให้โลหิตสำรองนั้นลดน้อยลงครับ ซึ่งอัตราการใช้โลหิตของโรงพยาบาลทั้ง 39 แห่งในจังหวัดนครราชสีมาต้องใช้โลหิตเดือนละประมาณ 12,000 ยูนิต แต่ว่าทางภาคเองก็สามารถจัดหาได้เพียงเดือนละ 3,000 ยูนิตเท่านั้นครับจึงจะสามารถจ่ายโลหิตให้กับโรงพยาบาลได้เพียง25%ในตอนนี้ครับ เช่นเดียวกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 9 จังหวัดพิษณุโลกถนนพระองค์ดำอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับก็มีการจัดกิจกรรมเหมือนกันฮาโลวีนวันหนีผีมาให้เลือดครับก็มีการตกแต่งสถานที่รับบริจาคโลหิตให้เข้ากับบรรยากาศวันเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีน 31 ตุลาคมที่จะถึงเนี่ยนะครับเพื่อเชิญชวนให้ผู้บริจาคโลหิตและประชาชนทั่วไปร่วมสร้างกระแสบริจาคโลหิตในเทศกาลฮาโลวีน โดยให้เจ้าหน้าที่และพยาบาลร่วมกันแต่งกายเป็นผีหลากหลายเชื้อชาติเลยนะครับแล้วก็ร่วมกันถ่ายรูปกับผู้บริจาคโลหิตได้เก็บเป็นภาพความระทึกไม่ใช่นะฮะความประทับใจครับแบบ
ค่ะ
ครับ
นี้ก็จะเป็นที่ระลึกในการมาบริจาคโลหิตกันนั่นเองครับ
ที่ระลึกนะภาพความประทับใจนะนี่
โอ้โหแล้วแต่งได้
ประทับใจแน่นะวิ
ครับโอ้โห